ไอ้กิน ฉันเอาของฝากมาให้นาย ของฝากทุเรศมากเลย นี่นายเอาเด็กทารกของเล่นมาให้ฉันได้ยังไง โอ้ในฐานะที่ฉันเป็นเด็กข้างบ้านที่รวยมากๆ ฉันก็ต้องเอาของเล่นที่ธรรมดาธรรมดาที่ฉันเคยเล่นตั้งแต่ตอนเด็กๆเอามาให้นายสิ <laughs> น้อย แกล้งเราดีนะ เราต้องไปฟ้องหมามุ้ยซะหน่อยแล้ว นี่ไอ้หนูน้อย แกต้องกินได้แล้วนะ นี่แกดื้อด้านมากๆเลยอ่ะ ฉันเป็นน้องใหม่ของของพี่ ผมก็ต้องไม่กินอยู่แล้วเพราะผมไม่เคยกิน ก็ลองกินดูเผื่อจะอร่อย อันนี้มันเป็นมาทำมาจากขี้เลยนะ เออ โอเค กินก็กิน อ้าวกินเข้าไปไอ้หนูกิน กินกินกิน เอากินเข้าไป กินอะงำงำงำอืมอร่อยมากๆเลย เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เด็กพูดได้ได้ไงอ่ะ โอ้สุดยอดไปเลย เอ้ยคอยหมามุ้ยอยู่ไหนอ่ะ ฮะ หมามุ้ยเหรอ ใช่ นี่นายหมายถึงพี่หมามุ้ยใช่ไหมอ่ะ ใช่สิ แล้วจะให้ถามหาใครล่ะ หมามุ้ยอยู่ข้างบนน่ะ เล่นเกมอยู่ไปหาได้ โอเค ขอบคุณ นี่นายเล่นอะไรอ่ะ เป็นเด็กไม่ได้ อ๋อ เล่นให้ เล่นทำอาหารให้ตุ๊กตา โอเค ฉันไปก่อนละ อ้าว นี่จะให้อาหารแบบกลับหัว อ้าวจานแตก เฮ้ย ปิดเทอมทั้งที ว้าว ได้เล่นเกม ว้าว มาริโอสมัยเก่าเลยนะเนี่ย กว่าจะหาเล่นได้ ต้องซื้อมาสามล้านบาท เล่นเลยกว่า ดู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 นี่แน่นี่แน่เออ เอามันเข้าไปจากการมันคือ เออ เข้ามาเข้าไป เออมันเข้าไปเลย เออเออนั่นแหละ เฮ้ย ใครเข้ามา ฮะ ไอตัวเขียว ไอหมวกเขียว ได้ มาช่วยเราใช่ไหม ได้ดิ เดิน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 ดิ เออ เดิน เดียวเดียวเดียว อ้าวแฮ่เฮ้ยแฮ่เอาใหม่ ตูดูตูตูดูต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 ู หมามุย หมามุย เฮ้ย อย่าสะกิดได้ปะเนี่ย เออ เอามาเข้าไป หมามุย เฮ้ยคนจะเล่นเกมออกไปก่อนดิ ตูรูตูตูรูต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 ูนี่อ้าว โอเค นี่เอาเข้าไป นี่เอาเข้าไป หมามุยเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยแพ้เลยเนี่ยโถ่เอ้ย มีอะไรนักหนาเนี่ยกินทำไมต้องเรียกอะไรนักหนา คือฉันมีเรื่องจะบอกอ่ะ เรื่อง ไอเด็กข้างบ้านวันนั้นมันกวนประสาทฉันอีกแล้วอ่ะ อ๋อไอเด็กข้างบ้านที่มันอวดรวยอ่ะนะ ใช่ เออแล้วมันยังไง มันกวนฉันมันเอาของเล่นเด็กๆที่มันเป็นเด็กทารกอ่ะ อย่างนี้ต้องจัดการมันสักหน่อยละ มันอยู่ไหน อยู่หน้าบ้านฉัน ได้ ไหนมันอยู่ไหน น่าน่า แหมหมามุยแกเตรียมปืนจะมายิงฉันอ่ะฝันไปเถอะฉันก็มีเหมือนกัน ไหนล่ะของแก โธ่ ถ้าถามถึงปืนของฉันนะเหรอ หนานี้ หนานี้ทำไม มันเป็นปืนที่ยิงออกมามันจะทำให้พวกเรากระเด็นตายเลยนะ ก็เรื่องของมันดิ พิว เออ เฮ้ยหน่อยแน่ พลังจุจุจุ ฮะพลังจุจุจุมันจะทำให้มันหายไป แล้วมันก็จะกลับมาไม่มีแผล จริงเหรอกินจริงสิฉันเคยเห็นกับตาแล้วก็โดนกระทืบมาแล้วด้วย นี่แกบังอาจมากระทืบเพื่อนของฉันอย่างนั้นเลย เฮ้ย แก เที่ย เอ้ย ฉันก็บอกแล้วไงว่าให้รีบหลบออกฉัน ไม่แน่นอน ย่าเออ คราวนี้ฉันสู้เองดีกว่า นายถอย นายทำไมเสียงแปลกอย่างกับเสียงไอ้แดง โอ้ยไอ้แดงตายไปนานแล้วเออ ฮัยอ เฮ้ย แน่จริงก็เข้ามาให้ได้เออ แน่จริงก็เข้ามาให้ได้เออ เออ เฮ้ย ทำไมมันแรงขนาดนั้นน่ะ ตาแก ตาสุดท้ายแล้ว ขยอ ขยอ นี่ ฮะ ไอ้ปื๊ด ไม่เป็นไรนะหมามุ้ย เป็นไปได้ยังไง โล่ที่มันทำมาจากพลาสติกที่มันทำมาจากโลที่มันทำมาจากพลาสติก แล้วทำให้เหมือนโลหะมันเป็นไปได้ยังไงมันต้องปิว นี่ เฮ้ยไม่ได้ผลเลย นี่ เออ ตุยเกินแล้ว ไอ้กินแกมาเนี่ย เดี๋ยวฉันใช้หูทิพย์เรียก เรียกเออไอ้สมชายมาก่อนให้สมชายช่วย ขณะนี้ทำไมต้องเรียกคนมาเยอะมากเลยอะ โอ้ยคนแกล้งเราเราก็ต้องเรียกคนมา ทำไมอะ โลจงหายไป ที่อย่างเงี้ยแกไม่รับผิดชอบเลยนะว่าตัวเองทำอะไร หุบปากไปเลยเปิด เออ ไอ้ปื๊ดเจ็บหรือเปล่าเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันอ้าวไอ้กีนทำไมพูดแบบนั้น โอ้ยเจ็บแขนหมดเลยโอ้ยโอ้ยแขนแดงแขนแดง ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปทาสมาธิยามิ อ๋อนี่มันคือ พลังปานาติปาตา ถ้าแกยิงปืนใส่อ่ะ มันก็จะไม่โดน เป็นไปได้ยังไง ไหนขอลองยิงดูสิ เออเอาไม่โดนจริงด้วยขอดูหน่อยสิเออ เออ ฉันมีวิธีที่สามารถกำจัดโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปพวกเรากลับกันเถอะปล่อยให้มันปล่อยให้มันโดนตำอยู่อย่างนั้นแหละ เออ เอ้ย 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 กลับไม่ได้ช่วยแม่ เออ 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 จ่าย หอ นี่มันคือ ตู้คีบลอยฟ้าแน่นอนเลย ฉันว่า ฉันว่าอะไร ฉันว่าไอเด็กข้างบ้านคนนั้นมันจะทำวิธีแก้มันจะทำวิธีแก้แค้นพวกเราต่อ โดยการเอาของที่อยู่ข้างในนั้นออกมาแล้วมันก็จะอยู่ข้างในนั้น เฮ้ย มันรู้ดีได้ไง หอไม่น่าเชื่อ ขอลองเปิดออกมาดิ เฮ้ยอย่า เดี๋ยวถ้ามันมีจริง เดี๋ยวถ้ามันออก เดี๋ยวถ้ามาจับแกเข้าไปอ่ะ ฉันไม่ช่วยพวกแกนะ ฉันไม่ช่วยแกด้วย นี่แกเป็นอะไรอ่ะกอกอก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 เดี๋ยวนั่นแหละ ออกไป เอ้ย ทำไม ทำไมถึงแกทำแบบนี้กับฉัน ฮะ เอาแล้ว ต้องดูผ่านกระจกต้นนู้นอ่ะ ได้เหรอ โอ้ย เจ็บ ออกไปอ้า เฮ้ย พวกเราหลบเร็ว เดี๋ยวบาดหลบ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  เฮ้ย นี่แกทำกับฉันแบบนั้นได้ไง ฮะอ้าว สายขาด สายขาดจังหวะเนี้ยแหละ เออ เอาเอาเร็ว คราวนี้ฉันจัดการเอง โอ้ย ฉันไม่เจ็บ ฉันจะเข้าไปในนั้น ไม่ไม่อย่าอย่านะ เอ้ย ฉันต่อยแก ให้แกตายตั้ง หักหยอ นั่นมันกันอะไรน่ะ นี่แกต่อยแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ย โดนมันอีกแล้ว